โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
ช่วงอาหารดีมีสุขภาพ ร่วมสร้างสุขภาพดีโดยเฟอร์เมนเต้คอมบูชาน้ำชารสน้ำผึ้ง vinegar สูตรดั้งเดิมและสูตร light ลักยิ้ม ลูกอมสมุนไพรผสมกระชาย
เอาละค่ะกลับมาสู่รายการชีวิตชีวากันต่อในช่วงอาหารดีมีสุขภาพนะคะ เรียกว่าวันนี้จะแนะนำเมนูต้อนรับเทศกาลสงกรานต์วันปีใหม่ไทยวันแห่งความสุขของครอบครัว เชื่อเหลือเกินว่าหลายคนวางแผนแล้วแหละที่จะพาลูกหลานกลับไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านนะไปกราบปู่ย่าตายาย เราจะมาคุยกันนะคะกับอาจารย์ยานินนิ่งสมบูรณ์หรือว่าอาจารย์เอ๋อซึ่งก็อยู่ที่หลักสูตรศิลปการประกอบอาหารและการจัดการภัตตาคารจากคณะการท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมบริการของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย สวัสดีค่ะอาจารย์เอิร์ธ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้พี่อยากจะได้เมนูอาหารสุขภาพนะ แต่เอาแบบว่าเด็กๆทำก็สนุก แล้วก็ผู้ใหญ่ทานก็ชื่นใจ
ได้ครับ
มีเมนูอะไรแนะนำบ้างไหมคะ
ก็จะเป็นเมนูแพนเค้กเต้าหู้ครับ
ส่วนผสมมีอะไรบ้างส่วนประกอบเนี้ยคะ
ก็จะเป็นไข่ไก่ซีอิ๊วขาวครับ
ซีอิ๊วขาว
มีข้าวโพดครับ แครอทต้นหอมพริกไทยครับแล้วก็น้ำมันสำหรับทอด
แครอท ครับ ซอสมะเขือเท
ซอสมะเขือเทศครับ เอาไว้เป็นน้ำจิ้มครับ
ศ
ตกแต่งด้วย
พาสลีย์นะคะเอาล่ะแล้วที่สำคัญพระเอกของเราคือ
พาสลีย์ครับผม เต้าหู้ครับผม
เต้าหู้อันนี้เป็นเต้าหู
เป็นเต้าหู้ถั่วเหลืองครับ
้
เป็นเต้าหู้แบบอ่อน
ทีนี้วิธีการทำยุ่งยากไหมคะอาจารย์เอิร์ธ
ไม่ยากครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย
ได้เลยได้เลยก่อนอื่นต้องทำอะไรเดี๋ยวเอาเต้าหู้ไปทำยังไงก่อน
ครับผม เต้าหู้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ลิงตัวนี้ครับกดแล้วเราก็ผสมไข่กับเครื่องด้วยกันแล้วก็นำมาหยอดทีหลังครับ
อ๋อเป็นพิมพ์ อ๋องั้นทำก่อนเลยไหมต้องทำอันนี้ก่อนหรือเปล่าหรือว่าต้องตั้งเตาก่อน ดีกว่ากัน
เดี๋ยวตั้งเตาก่อนก็ได้ครับ
ได้ ค่ะ ตั้งเตาไว้
ครับผม หลังจากนั้นก็นำเต้าหู้นะครับ
อ๋อใส่แผ่อุ้ยเด็กๆชอบเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ
เหมือนเล่นอะไรนะดินน้ำมัน
ใช่ครับ
เสร็จแล้วปุ๊บ ได้กลมๆมาหนึ่งแผ่นอ๋อเอาตัวข้างนอกไม่ได้เอาข้างในเหรอคะ
ใช่ครับ เว้นตรงกลางไว้นะครับเพื่อเราจะเอาไข่มาหยอด
นี่น้อง
ครับผม
เอาละ
หลังจากนั้นเราก็มาผสมไข่นะครับใช้ไข่ไก่ 3ฟองนะครับ
ค่ะ ไข่ไก่3ฟอง ลงเลยเอาข้าวโพดนะคะ
ลงเลยครับ
ข้าวโพด โอ้ยก็ได้สีสันสดใสนะคะ ต้นหอม
ใส่ต้นหอมครับ
ส้มเขียว ไม่ไหม้ใช่ไหมคะค่ะอันนี้ตวงไว้แล้ว
ตวงไว้แล้วครับ
ค่ะซีอิ๊วขาวพริกไทยเด็กๆถ้ากลัวเผ็ดก็น้อยๆได้นะคะแต่ผู้ใหญ่จะชอบพริกไทย
แล้วก็พริกไทย
ค่ะ เสร็จแล้ว1ชิ้น
เรียบร้อยครับ
เอาละค่ะมาแล้วหน้าตาของเมนูของเราในวันนี้นะคะแพนเค้กเต้าหู้ สำหรับทุกเพศทุกวัยรับรองว่าดีต่อสุขภาพแน่นอนน้ำมันก็ไม่ได้เยอะแล้วใช้น้ำมันรำข้าวหรือว่าน้ำมันพืชที่เป็นไขมันคุณภาพดีเนาะสำหรับสุขภาพด้วยนะคะหน้าตาน่าทานมากเลยและนี่คือเมนูของเราในวันนี้แพนเค้กเต้าหู้นะคะฝีมือของอาจารย์เอิร์ธอาจารย์ยานินนิ่งสมบูรณ์จากหลักสูตรศิลปะการประกอบอาหารและการจัดการภัตตาคารคณะการท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมบริการของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนั่นเองขอบคุณอาจารย์เอิร์ธมากนะคะ
ได้ครับ
เอาหมดเวลาของรายการชีวิตชีวาแล้วค่ะชมรายการไม่ทันชมย้อนหลังได้ทางช่อง YouTube เพจของรายการชีวิตชีวาก็ได้หรือเข้าไปที่ทีวี3 plus ก็ได้นะคะชมรายการได้ทุกๆรายการย้อนหลังของรายการชีวิตชีวาเลยวันนี้หมดเวลาแล้วอาจารย์เอิร์ธดิฉันสิริบูรณ์ลาท่านผู้ชมกันไปก่อนพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้าเวลาเดิมวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้า น้ำมันมะกอกช่วยป้องกันอัลไซเมอร์ พร้อมเมนูหมูตุ๋นส้ม ห้ามพลาดนะคะ